พี่พูดความจริงพี่ไม่โกหก ใช้สี่ห้าหกเดือนเนี่ยโคตรคุ้มดีกว่าไปซื้อทีละห้าร้อยหกร้อยแต่ว่าหน้าคุณไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย พี่ไปเห็นคนอื่นเขาใช้ลาชูเล่แล้วพี่อยากใช้เพราะหน้าพี่กากมาก พี่เอางี้ไหมพี่เอาสบู่เขียวไปใช้สักสองอาทิตย์ก่อนแล้วพี่ค่อยกลับมาเอาครีมเขียวไปใช้ ไปใช้มาสองอาทิตย์หน้าพี่ก็จะตึงๆเริ่มไม่ไม่สากระคายแล้วพอมาอีกสองอาทิตย์พี่มาเอาครีมเขียวทีนี้หน้าดีขึ้น ใช้สี่ห้าหกเดือนเนี่ยโคตรคุ้มดีกว่าไปซื้อทีละห้าร้อยหกร้อยแต่ว่าหน้าคุณไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย ถูกกว่านี้ได้ไหมราคานี้คุณภาพเท่านี้โอเคอยู่แล้วไปหาที่อื่นไม่เจอไม่มีถ้าคุณคิดว่าคุณมั่นใจที่จะใช้ผลิตภัณฑ์คุณมาถ้าคุณไม่มั่นใจคุณไม่พร้อมเดินมาหาพนักงานก็ได้คุณเข้าไปดูในเว็บไซต์ก่อนก็ได้ก่อนที่คุณจะเดินมาหาเขาหรือโทรเข้ามาในลาชูเล่ก็ได้เขาให้ข้อมูลคุณหมด พี่พูดความจริงพี่ไม่โกหกอาจจะเป็นคนพูดแบบโผงผางดูแบบเวอร์หน่อยแต่จริงใจไม่มีการโกหกอันนี้พี่ confirm ค่ะ